ครบแล้วครบแล้ว เดี๋ยวเผื่อมานิดนึง มีเรื่องต่อไปหรือยังมีเรื่องต่อไปในใจหรือยัง ไม่ใช่หมายถึงเรื่องต่อไปในใจ
อุ้ยแบตหมด
กลับไปรอเรียบร้อย
น้องนัท
ก็ไม่รู้จะเรียกว่าพระเอกไหมเรียกว่านักแสดงนำแล้วกัน วิ่งไปก็หาว่าปลอมนะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอาเปิดทีวีเจอพี่เหรอ นี่กระติ๊กกระติ๊กกระติ๊กใช่ป่ะ
มันไม่หายจังหวะไม่ได้วะ
บ๊ายบาย น้องนัท
ทำไมแกอย่างนั้นนะ
น้องนัท บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ฮะ
ได้นิดนึงอะ ได้ร่วมเฟรมอะ แต่คุยตรงนั้นคุยกับพี่แม็กอยู่ไงก็เลย เนี่ยไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ถ่ายตอนที่พี่แม็กมาถ่ายอ่ะ พี่แม็กบ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่แม็กเรียกเราให้ถ่าย story
เมื่อกี้นะมาเต็มๆเลยนั่งอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ในจุดที่ศิลปินเรียกเราให้ถ่าย story แล้วเหรอ